รับคำท้าพี่หมอโอ๊ตนะครับ เอาไม้ในถุงตัวเองทุกไม้มาเดาะลูกกอล์ฟดูซิจะเดาะได้กี่ไม้หกสิบ ห้าสิบหก ห้าสิบ พิชชิ่ง เหล็กเจ็ด เหล็กหก เหล็กห้า ไฮบริด ไม้สาม สองที ไดรเวอร์
Wow.